ดูคลิปนี้นะคะ วันที่พระเจ้าอยู่หัว ต้องให้สมเด็จพระราชินีประคองนะคะ พระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จมา เป็นพยาบาลส่วนตัวของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เนื่องจากวันนั้น พระเจ้าอยู่หัว ท่าน ประชวรเนื่องจากถูกลอบปลงพระชนม์โดยการวางยานะคะ ก็มีโทรจิตจากพระบาทสมเด็จของพระเจ้าอยู่หัว ท่านโทรจิตมาหาว่าให้ช่วยราชวงศ์ก่อน เพราะราชวงศ์กำลัง ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็เลยถอดจิตดูนะคะ แต่ก็ดึงจิตกลับมา ก็จะเห็นว่า เนี่ยพระองค์ ยืนแทบจะไม่อยู่ เนื่องจากฟื้นจาก การวางยานะคะ ก็กำลังตามตัวเจ้าหน้าที่ที่วางยานะคะ ก็อยู่ในวังหลายคน ทีนี้ วันที่สมเด็จพระนางเจ้าร้องไห้สามครั้งนะคะ โทรจิตติดต่อ เหมือนอยากกลับบ้านนะคะ พระองค์ ก็เป็นห่วงพระเจ้าอยู่หัว ว่าขณะนี้ยังมีเหตุการณ์ที่ ไม่ชอบมาพากล ก็เลยต้องอยู่ต่อ ไม่นึกว่าจะได้เป็นพระราชินีนะคะ พระองค์ก็อยู่ต่อไม่นึกว่าจะได้เป็นพระราชินี ดูพระพักตร์ของพระองค์นะคะ ท่านรู้สึก กังวลแล้วก็กลัว ภาพในวันนั้นยังจำได้นะคะ ว่าเกิดเหตุการณ์ที่ มีการวางแผน ก่อนที่จะขึ้นครองราชบัลลังก์นะคะ ก็มีการวางแผนล้ม ที่เขาเรียกแผนล้มเจ้า ก็ใส่ความ ท่านผู้หญิงศรีรัตน์นะคะ เราก็ พระองค์ทีก็ยังเยาว์ก็เลยต้องหาคนช่วยแล้วพระเจ้าอยู่หัวก็ประชวรนะคะ ตอนนี้พระองค์ก็ดีขึ้น ทีนี้ สมเด็จก็คงอยากกลับบ้าน แต่ดูในราชวงศ์แล้ว พวกเราเป็นประชาชนนะคะ ช่วยกันตรวจตราดูแลนะคะ อย่าให้ใครทำร้ายราชวงศ์นะคะ ท่านมาทำงานดูแลพระเจ้าอยู่หัวนานแล้ว ท่านก็อยากกลับบ้านนะคะ ท่านได้ทิ้งครอบครัวมา นานมาก นะคะ ตั้งแต่พระองค์ทียังเยาว์ ตอนนี้พระองค์ทีก็เป็นหนุ่มใหญ่แล้ว